สวัสดีห้าสิบหกท่านนะครับ สวัสดีทักทายกันนะครับ เป็นจังไดครับ เป็นจังไดทุกคน เป็นจังไดครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเด้ เรียบร้อยแล้ว เหลือตั้งแต่ประดับดอกไม้นะครับ เหลือแค่ดอกไม้ ดอกไม้กับธูปเทียนเท่านั้นนะครับ ก็คือเย็นนี้นะครับ ค่อยประดับ ส่วนอันนี้ก็เอาแช่น้ำไว้ก่อน เพียงแต่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้เนาะ นี่นะครับ อันนี้ผมก็สิไปแช่น้ำไว้ โอ้ย ทำกระทงนะครับ ทำกระทง กระทงน้อยเสี่ยงทาย ทำจากปีกล้วยนะครับ ทำจากปีกล้วยง่ายๆ ทำง่ายๆนะครับ นี่ ทำจากอันนี้นะครับ ระเบิดเป็นยังไงก่อน มีบานาบู สวัสดีนะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ไปแช่น้ำไปกันนะครับ เดี๋ยวเอาแช่น้ำไว้ก่อน สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สวยงามสวยงาม แล้วแล้วนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว สวัสดีห้าสิบสองท่านนะครับ แบบนี้นี่ผมจะพาทุกคนไปเลาะ ผมเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน โอ้ สวัสดีสามสิบห้าท่านน้องคัน ขั้นขาครับเดี๋ยวผมพาไปเลาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครับเนี่ย โอ้ขั้นขาผม อืม ขั้นครับแป๊บหนึ่งครับผมใส่กางเกงก่อน จังสี่จังสี่จังสี่จังสั้น โอ้โห ไม่เกี่ยวกับที่ต่อฝ่า โอ้โห แล้วเป็นยังเหตุการณ์ น้องน้องเคยเอ๊ะทำไมไม่กินข้าวเหรอลูก ผมก็อยากเข่าอยากนั่ง อย่างนั้นจะได้ไปกินข้าว ทำไมจ๊ะ มันสายไปสายมาหรือคะ พี่จ้าพี่จ้าพี่ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ เออ <laughs> อย่ามัวไปเหอะ หลงเมือง มันต่อ